และนี่ก็คือเจ้า lin gang melon มันคือแตงโมกลายพันธุ์ที่มีรูปร่างหน้าคนอยู่ในแตงโม และมันก็ได้ออกอาละวาดไล่จับผู้คนกินที่อยู่ในสวนแตงโม แล้วพี่เจฟลีจะถูกมันจับกินหรือไม่ ใครคิดว่ารอดคอมเมนต์1ไม่รอดคอมเมนต์2ก่อนรับชมคลิปขอคนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจกับพี่เจฟลีไปดูกันเลย
ช่วงนี้แตงโมขายดีมากๆเลย โอ้โหแตงโมขายไม่พอเลยเฮ้ยไปรับแตงโมมาขายดีกว่า ช่วงนี้ไม่รู้ว่าทำไมคนชอบกินแตงโมกันจังเลยนะเนี่ย ไปซื้อแตงโมกัน แตงโมวันนี้จะเหลือไหมเนาะ แตงโมอยู่ไหนเอ่ยแตงโมแตงโมเหลือไหมเอ่ยวันนี้เดี๋ยวเข้าไปทางไหนวันนี้ เดี๋ยวชนเดี๋ยวชน ขอเข้าไปเลยละกันนะเดี๋ยวรถติดรถติดเอ้ย เดี๋ยวรถติดเอ้ยอะไรวันนี้ รถมาติดตรงนี้เฉยเลยโอ้ยกว่าจะออกมาได้โอ้ยเหนื่อยแทบแย่เลยวันนี้แตงโมเหลือไหมครับเดี๋ยวชน มารับแตงโมแล้วครับแตงโมเหลือไหมเอ่ยแตงโมโอ้วันนี้แตงโมเหลืออยู่นี่นะเอ้ยแต่ว่ามันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยจอดครับจอดว่าแต่สนใจแตงโมกี่ลูกครับวันนี้แตงโมขายดีมากๆเลยมีแต่คนต้องการมาซื้อแตงโมในช่วงนี้
โอ้วันนี้มีแต่แตงโมสวยๆเลยนะเนี่ยโอ้แต่ว่ามันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลย
เอ้ยหัวหน้าครับโทษทีช่วงนี้มีแต่คนอยากได้แตงโม
โอ้งั้นเหรอ งั้นผมขอเอาบทนี่เลยละกันนะครับไม่รู้ว่าช่วงนี้ทำไมคนกินแตงโมกันบ่อยจังเลยสงสัยอากาศร้อนแน่เลยนะเนี่ย
แต่ว่าหัวหน้าครับมันมีแตงโมอีกหนึ่งลูกไม่มีหน้าตาด้วย
เอ๊ะแตงโมอะไรมีหน้าตาด้วย
ไม่รู้เหมือนกันครับหัวหน้ามันมีแตงโมอีกหนึ่งลูกมันมีหน้าตาด้วยพวกเราเลยไม่กล้าเก็บมันมามันดูแปลกๆครับหัวหน้า
ทำไมฉันหิวขนาดนี้แล้วลูกๆของฉันล่ะหายไปไหนหมดเอ๊ะฉันหิวจังเลย ลูกๆของฉันหายไปไหนบ้างเนี่ย ทำไมฉันรู้สึกว่าฉันได้กลิ่นของมนุษย์ ฉันหิว ฉันหิวมากๆเลย เดี๋ยวนะ เอ๊ะตรงนี้มีมนุษย์นี่นะ ฉันหิวจังเลยทำไมมนุษย์พวกนี้มันช่างแสนน่าอร่อยเหลือเกิน ฉันขอกินพวกแกหน่อยละกันนะเจ้ามนุษย์ฉันหิว เอ๊ะเดี๋ยวเฮ้ยนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวทำไมแตงโมในไร่มันเป็นแบบนี้มันมีหน้าตาจริงๆด้วยเอ้ยเดี๋ยวแต่ว่ามันดูเหมือนว่าไม่ใช่แตงโมธรรมดาเฮ้ยเดี๋ยวฉันหิวพวกมนุษย์มาดิฉันขอกินพวกแกหน่อยฉันหิวฮะนี่แหละ
เอ้ยไปนะเดี๋ยวนะอะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับฟาร์มแตงโมของฉัน
ฮ่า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  เป็นไงล่ะไอ้พวกมนุษย์ฉันกำลังหิวพวกแกบังอาจมาทำลูกของฉัน อิ่มแล้วฮ่าฮ่า เนื้อของมันจะแสนอร่อยเหลือเกินไปดีกว่าไปหากินมนุษย์เพิ่มดีกว่าฉันยังไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่ฮ่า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 
นี่ที่ไหนเอ่ย ทำไมร้อนขนาดนี้ เดี๋ยวนะมันเหมือนกับถ้ำเลยนะครับทุกคน อย่าบอกนะว่าพี่เจฟลีมาติดอยู่ที่ถ้ำโอ้เดี๋ยว แล้วไปทางไหนเอ่ย ทางนี้มีไฟด้วยนะครับ เอ๊ะพี่เจฟลีมานอนในถ้ำได้ไงล่ะเนี่ยโอ้โหมันคือถ้ำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่ไงทางออกเจอแล้วเจอทางออกแล้วนะครับโอ้โหนี่คือถ้ำจริงๆด้วยส่วนตรงนี้ก็คือเอ๊ะเดี๋ยวมันคือไร่อะไรเอ่ย มันเหมือนกับไร่ของแตงโมเลยนะครับทุกคน ที่นี่ที่ไหนเอ่ย มีบ้านของผู้คนด้วยนะครับสวัสดีครับมีใครอยู่ไหมเอ่ยฮัลโหลฮัลโหลเอ้ยเดี๋ยวไม่มีใครอยู่เลยนะครับทุกคน มีใครอยู่ไหมครับ เปิดได้ไหม เปิดได้แต่ว่าไม่มีคนอยู่เลยนะครับ เอ๊ะมันคือหมู่บ้านอะไรแล้วเนี่ย โอ้บ้านหลังใหญ่มากๆเลยนะครับเอ๊ะเดี๋ยวแล้วนี่คืออะไรเอ่ย เอ๊ะเดี๋ยวนะนี่คือผู้คนนี่นะเดี๋ยวทำไมมานอนอยู่ตรงนี้เอ้ย4 คน 5 คนเลยนะครับเอ้ยแล้วก็ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนี่นา เดี๋ยวใครวะเนี่ย นี่คือใครเอ่ยเหมือนกับทหารเลยนะครับทุกคนโอ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย มีคนมานอนตายอยู่ตรงนี้ด้วยแถมมีแตงโมด้วยนะครับเพียบเลย ตรงนี้น่าจะเป็นไร่ของแตงโมนะครับ แล้วก็มีปืนด้วยนะครับ เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเอ่ยโอ้ยไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมมันนอนตายอยู่ตรงนี้พร้อมกับแตงโมเพียบเลยนะครับ แล้วก็มีรถอยู่หนึ่งคัน งั้นพี่เจฟลีขอไปสำรวจหน่อยแล้วกันนะครับว่านี่คือบ้านอะไรเอ่ย เอ๊ะเปิดดูหน่อยละกันเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่มันคือคาปิบาร่ามะพร้าวนี่นะ ทำไมมันนอนตายอยู่ตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยคาปิบาร่ามะพร้าวนอนตายตรงนี้ครับเอ๊ะเดี๋ยวตรงนี้เหมือนมีอะไรบางอย่างเลยครับ เดี๋ยวนะนี่มันคือผู้คนนี่นามานอนตายตรงนี้เหมือนกันโอ้โหเกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้านแห่งนี้เอ่ย มีคนมานอนตายเพียบเลยเอ๊ะนี่มีอะไรไหมเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
เนื้อมนุษย์แสนอร่อยเหลือเกินเดี๋ยวด้านหน้าของฉันมีนี่นะ
เอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยไม่ตัวอะไรวะเนี่ย
ฉันหิวฉันจะไปกินฉันจะไปกินไปฉันหิว
เดี๋ยวไปคือเจ้าฮอตพอตที่ได้ไปหลอดที่ไหนเนี่ยจริงเฮ้ยไปแล้วจริงที่ไหนนี่แน่จริงจริงโอ้ย
อยู่ในเจ้าเพื่อนมานี่ฉันหิวจะขอกินแกหน่อยละกัน
โอ้นี่แน่เจ้าผี นี่แน่ฮอตพอตที่เป็นหลอดโอ้โหมันจะไปไหนวะเนี่ยนี่แน่เอ้ยไปอยู่แล้วครับทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวนะ
ฉันจะไปกินมันมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ยมีปีศาจด้วยครับทุกคนมันจะขึ้นไปไหนก็ไม่รู้ครับเนี่ยจริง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 โอ้โหอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เดี๋ยวโอ้ยมันน่ากลัวมากๆเลยนะครับไอ้ปีศาจตัวนี้เดี๋ยวมันจะไปไหนไปเห็นพี่เจฟนี่แล้ว
มาดิฉันจะกินแกมาดิ
นี่แน่จริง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 โอ้ยไอ้ตัวนี้จัดการยากมากเลยนี่แน่ จะไปไหนอยู่ไหนเอ่ยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่ไหนฉันหิวฉันหิวขอกินหน่อยฉันหิวขอกินหน่อย
มันหายไปแล้วครับทุกคนโอเคครับ เดี๋ยวไปไหนวะเนี่ยเอ๊ะ มันหายไปแล้วครับทุกคนโอ้โหโคตรน่ากลัวเดี๋ยวมันมาแล้ว
ฉันอยู่นี่ฉันไม่ตาย
มันมาแล้วไป ไอ้เจ้าปีศาจอิตาเลียนเป็นหลอดหนีไป จริงโดนไหมโดนไหม
ฉันยังไม่ตายแกจะต้องเป็นอาหารของฉัน มาดิ
โอ้ยมันปีนต้นไม้ไปแล้วโอ้โหปีศาจอะไรวะเนี่ยนี่แน่โดนไหม
ฉันยังอยู่ มาดิอยู่ไหนมันอยู่ไหนวะเนี่ย
ยิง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 เรียบร้อยโอ้ย เดี๋ยวนะเจ้าปีศาจฮอตพอที่เป็นหลอดโคตรโหดไปเลยนะครับอย่าบอกนะว่าผู้คนที่ไม่รอดนี้โดนเจ้าปีศาจอิตาเลียนเป็นหลอดจับกินโอ้ยนี่คืออะไรเอ่ยบ้านหลังใหญ่มากๆนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวพี่เจฟลีขอเข้าไปสำรวจหน่อยแล้วกันนะครับ ขอสำรวจในบ้านหลังนี้หน่อย มีใครอยู่ไหมเอ่ย เอ๊ะ ดูเหมือนว่าน่าจะไม่มีคนอยู่นะครับดูเงียบมากๆเลย เดี๋ยวเสียงอะไรเอ่ย เอ๊ะข้างนอกเหมือนมีอะไรบางอย่างเลยครับโอ้โหเลือด ถึงตรงนี้หรอเนี่ยอะไรเอ่ยโอ้เดี๋ยวข้างนอกมีทหารมานอนตายอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ มีโดรนด้วยนะครับทุกคนเอ๊ะแต่ว่าโดรนมันกำลังใช้งานนี่นางั้นเดี๋ยวพี่เจฟลีขอลองบินสำรวจบริเวณรอบๆหน่อยแล้วกันนะครับว่าพี่เจฟลีมาอยู่ที่ไหนเอ่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นไร่แตงโมนะครับแล้วก็มีรถหนึ่งคันนะครับที่มันอยู่ตรงนี้โอเคครับงั้นเดี๋ยวพี่เจฟลีขอบินไปสำรวจแถวนี้หน่อยแล้วกันนะครับ เอ๊ะ นี่คืออะไรเอ่ยน่าจะเป็นรางรถไฟนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นป่าเพียบเลยนะครับ ทำไมไม่มีผู้คนเลยละเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีบ้านเอ๊ะเดี๋ยว เอ๊ะเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยสีเหลืองๆเอ้ยเดี๋ยวเหมือนพี่เจฟลีเจออะไรบางอย่างนะครับสีเหลืองๆตกนู้นเลยโอเคงั้นเดี๋ยวพี่เจฟลีขอไปเอารถแล้วขับไปตรงนู้นหน่อยแล้วกันนะครับว่าพี่เจฟลีไม่รู้เหมือนกันเจออะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้นเลย
เอ๊ะตรงนี้มีมนุษย์เยอะเลยฉันหิวมากๆเลยตอนนี้ฉันกำลังหิวฉันขอกินพวกแกหน่อยแล้วกันนะเจ้ามนุษย์สุดหน้างอ
เอ๊ะพวกเราดูนั่นสิมันคือตัวอะไรวะเนี่ยมันเหมือนกับแตงโมเลยแต่ว่ามันมีหน้าตาด้วยเอ๊ะตั้งแต่ฉันไปล่าสัตว์ป่ามายังไม่เคยเห็นเลยมันคือตัวอะไรวะเนี่ย
ฉันขอกินพวกแกหน่อยพวกมนุษย์สุดหน้างอ
เดี๋ยวพวกเรามันกินมาฝั่งนี้แล้วไป
โอ้ยช่วยกันยิงเร็วช่วยกันยิง ฮ่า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 เป็นไงล่ะพวกสุดมนุษย์สุดหน้างอฮ่าฮ่าฮ่า
โอเคครับวิ่งไปตามรางรถไฟนะครับคนเหมือนพี่เจฟลีจะเห็นอยู่แถวๆนี้เลยนะครับทุกคนเอ๊ะเดี๋ยวอะไรอยู่ตรงนี้เอ่ย เกมแวบๆอยู่นะครับ เอ๊ะอะไรนะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะนี่มันคือเจ้าตาสำหรับนี่นา
ทำไมเนื้อมันจะหอมขนาดนี้มันจะได้กลิ่นของมนุษย์
พวกเราคือตัวอะไรวะเนี่ยตั้งแต่ฉันเดินป่ามาเพิ่งเคยเห็นมันมันคือตัวอะไรเอ่ย
ฮ่าฮ่าฮ่านี่นะ จะได้กลิ่นของมนุษย์อยู่แถวนี้นี่นะ
โอ้ยไม่เฮ้ยเดี๋ยวมันเห็นพี่เจฟนี่นะ
ตัวนี้ดูนี่นะตัวนี้มี
โอ้ยป่าแล้วโอ้ยมันเห็นพี่เจฟนี่ทุกคนจริง อะไรวะเนี่ย เรียบร้อยโอ้ยเจ้าตาโซรามันมาแต่ไหนเอ่ย เอ๊ะเดี๋ยวมันมาแต่ไหนวะเนี่ยโอ้โหนี่ขอดูหน่อยละกันตัวใหญ่มากๆเลยนะครับมันคือกาน้ำของอิตาเลียนเบลลอดครับทุกคนแล้วเมื่อกี้มีใครรอดบ้างไหมเอ่ย เอ๊ะ โอ้นี่คือพวกทหารนี่นาแต่ว่า ไม่มีใครรอดเลยแล้วที่พี่เจฟลีบินโดรนเจออยู่ตรงนี้คืออะไรเอ่ย เอ๊ะคืออะไรนะเหมือนพี่เจฟลีจะบินโดรนเจอแถวนี้ครับทุกคน เอ๊ะเดี๋ยวเจอแล้วครับทุกคนอะไรเอ่ย เอ๊ะเดี๋ยวนะ นี่มันคือไข่วะเนี่ยมันเหมือนกับแตงโมแต่ว่ามันมีหน้าตาด้วยนะครับ
ขอบคุณหัวหน้าที่ให้ฉันได้กินของอร่อยในวันนี้เนื้อของมันฉันแสนอร่อยเหลือเกิน
นี่มันคือเจ้า lin gang melon นี่นามันคือเมลอนกลายพันธุ์กันทุกคน
เดี๋ยวทำไมฉันได้กินของมนุษย์วะเนี่ยพวกเราได้กินของมนุษย์ไหมเอ๊ะดูเหมือนว่าด้านหน้าของเรามีมนุษย์มาอยู่ที่แถวนี้แหละ
เดี๋ยวมันเห็นพี่เจฟในรถเนี่ยเอ้ย
ฮ่าฮ่านี่ไงเจอแล้วว่าแล้วฉันเจอมนุษย์อยู่ตรงนี้
เอ้ยเจ้า lin gang melon มาเจอพี่เจฟลีแล้ว
ฮ่าฮ่าแกจะต้องตาย
นี่แน่ยิงเดี๋ยวพี่เจฟลีครับก่อนยิงช่วยด้วยไม่
ฮ่าฮ่าแกต้องตาย
ยิงโอ้ยแตงโมอะไรวะเนี่ยมันจะมากินพี่เจฟลี
ฮ่าแกต้องตายนี่แน่
โอ้ยเพียบเลยครับทุกคนอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ยเอ๊ะอยู่ไหนเอ่ย
น้อยเนี่ยแกทำเพื่อของฉันไอ้เจ้ามนุษย์ บางอาจบ้า
เดี๋ยวไอ้ตัวนี้มีชีวิตอยู่ไหมเอ่ยเอ๊ะเดี๋ยวตรงนู้นไม่มีครับแล้วตรงนี้ล่ะ
มาดีสิฉันจะกินแกโอ้ไอตัวนี้มีชีวิตอยู่ ฉันติด ฉันจะไปกินเจ้ามนุษย์คนนั้น
โอ้โหอะไรวะเนี่ยนี่นะจริง เรียบร้อยโอ้ยเดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อยแล้วกันนะครับ ไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลยนะครับ นี่ก็คือเจ้า ลินแก๊งเมลอนครับทุกคนมันคือแตงโมกลายพันธุ์ มาแต่ไหนวะเนี่ยส่วนตรงนี้ไม่มีใครรอดเลยนะครับทุกคนในบ้านมีใครรอดบ้างไหมเอ่ย ในบ้านก็ไม่มีใครรอดเลยโอ้อะไรวะเนี่ยโคตรน่ากลัวไปเลยครับโอเคครับงั้นพี่เจฟลีไม่อยู่แล้วครับป่าแห่งนี้ไปกัน
ไอ้เจ้ามนุษย์คนไหนมันบังอาจมาทำลูกน้องของฉันวะเดีย น้อยแน่ แกทำลูกน้องของฉันตายไอ้เจ้ามนุษย์คนนั้นมันจะต้องชดใช้ด้วยชีวิตของมันเฮ้ยลูกน้องของฉันไปไล่ล่าไอ้เจ้ามนุษย์คนนั้นให้หมดเลยเราจะล้างแค้นให้กับเผ่าของแตงโมพวกเราฮ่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 า ไปตามล่ามนุษย์ให้หมดเลย
พี่เจฟลีเขาวิ่งไปตามรางรถไฟก่อนเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยว อะไรวะเนี่ยโอ้เดี๋ยวเพียบเลยนะครับทุกคน
พวกเราเจอมันแล้วมันอยู่ทางรถไฟเลย
โอ้อะไรวะเนี่ยเพียบเลยนะครับเดี๋ยวถอยก่อน เดี๋ยว
ฮ่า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  จะหนีไปไหนไอ้เจ้ามนุษย์คนนี้ใช่ไหมที่มันถามเพื่อนๆของเรา
โอ้ยตัวก็ใหญ่ไปเลยเดี๋ยวไปทางไหนเดี๋ยววันเนี่ย ตรงนี้เป็นน้ำตกนะครับทุกคน
ฮ่าฮ่าฮ่าพวกเราไปกินมันเลย
เดี๋ยวนะมันมาแล้วเดี๋ยว เป็นไงครับทุกคนโดดเลยละกันเดี๋ยวมันกำลังลงน้ำเหมือนกันไปกัน
เดี๋ยวพวกเรามาลงน้ำไปแล้วมาลงน้ำไปแล้ว
อยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวอยู่ไหนเอ่ย
มาลงน้ำไปพวกเรา
มาแล้วเนี่ยจริงๆนี่นะ
ฮ่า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 จะหนีไปไหน แกต้องตายแกทำเพื่อกองฉัน
โอ้ยเพียบเลยนะครับทุกคนตอนนี้มันลงมาใต้น้ำแล้วเนี่ยจริง
หนอเนี่ยบังอาจมาทำเพื่อนของฉัน
นี่แน่โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ฮ่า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 แกจะต้องตาย
เนี่ยจริงจริงจริงโอ้ยอย่างเยอะเลยนะครับทุกคนอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนโอ้โหนี่แน่จริง
ฮ่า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 ไอ้เจ้ามนุษย์คนนี้แกบังอาจ
เรียบว่ายน้ำเลยครับทุกคนว่ายน้ำไปแล้ว จะหนีไปไหนแกต้องตายนี่แน่ จะล้างแค้นให้กับเพื่อนของฉันนี่แน่จริง เดี๋ยวไปทางไหนวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเอ๊ะตรงนี้มีเครื่องบินนี่นะโอเคครับทุกคน สามารถครับทุกคนเฮ้ยตอนพวกเราตอนนี้มันกำลังจะหนีมันกำลังจะหนีให้มันหนีไปได้เฮ้ยไอ้จำนวนคนนี้จะหนีจะให้มันหนีไปได้ไปกินมันเลยไปกันครับทุกคนโอ้โหตรงนี้ตัวยังใหญ่เลยนะครับทุกคนน่าจะเป็นหัวหน้าของพวกมันแน่เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหนีไปได้พวกเราไปไล่กินมันมานี่ไม่ไปกันเฮ้ยเฮ้ยฝ่าไปก่อนเถอะ